ไหนใครกำลังตามหา Quantum Dot Mini LED ขนาด 65 นิ้วนะครับในงบ 20,000 บาทต้นๆอยู่ ลองดูรุ่นนี้ครับ TCL 65 QM8B น่าจะเป็นรุ่นที่คุณเนี่ยตามหากันอยู่แน่นอน เห็นราคาของ Mini LED TV ทุกวันนี้แล้วนะครับ ผมก็แอบดีใจเบาๆนะครับ เพราะว่ามันทำราคาได้ดีงามจนหลายคนเนี่ยเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าง TCL 65 QM8B รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆ รุ่นนี้เนี่ยคือเขาได้เทคโนโลยี Quantum Dot นะครับรองรับ HDR เนี่ยที่หลากหลายเลยนะครับ ทั้ง HDR10 Plus นะครับหรือว่า Dolby Vision เนี่ยก็รองรับนะระบบปฏิบัติการนะครับก็เป็น Google TV คืออะไรที่คนมีนะครับเขาใส่มาให้ครบเลย ฟีเจอร์เด่นๆอื่นๆนะครับจะมีอะไรอีกบ้าง ติดตามในรีวิวนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ของรุ่นนี้กันก่อนครับ TCL 65 QM8B เนี่ยในไทยนะครับจะวางขายอยู่ด้วยกันแค่ 2 ขนาดนะครับก็คือ 55 นิ้วกับ 65 นิ้วนะครับรุ่นที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือขนาด 65 นิ้วนะครับทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็คือจะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันเลยนะครับมาในทรงของ Super Slim นะ กรอบบางขาตั้งตรงกลางนะครับไม่กินพื้นที่ ภาพรวมเนี่ยถือว่าเรียบง่ายนะครับแต่ดูดี แต่มีจุดที่อยากให้ดูนะครับคือบริเวณโลโก้ TCL นะครับที่อยู่ตรงกลางจอด้านล่าง คือตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่ม Hard Key นะครับสำหรับกดเรียกเมนูขึ้นมานะกับสวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนเนี่ยมีมาให้ด้วยครับ และที่ตรงมุมล่างขวานะครับเขาจะมีแปะโลโก้ Onkyo เนี่ยแบบเนียนๆเอาไว้ด้วยครับ ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะเป็นลายตารางแบบนูนต่ำนะถือว่าสวยใช้ได้เลยครับพวกช่องต่อเนี่ยจัดกลุ่มอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะเสียบจากด้านข้างนะครับเพื่อความสะดวกมี USB 2 ช่อง พอร์ต Ethernet มี HDMI เนี่ยให้มา 4 ช่องนะ Optical Digital นะครับ Antenna นะครับ AV in Headphone นะครับส่วนการเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยก็จะได้เป็น Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 5.0 ครับรีโมทของ TCL นะครับก็ยังคงเป็นทรงยาวเหมือนเดิมนะครับปุ่มสั่งงานปุ่มลัดเข้าแอปต่างๆเนี่ยถือว่ามีอย่างครบครันเลยนะอย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเรียกตัว Google Assistant เข้ามานะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มลัดเข้าแอปอย่างพวก Netflix Amazon Prime Video ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีความละเอียด 4K นะใช้หลอด backlight แบบ Mini LED นะครับเสริมด้วยเทคโนโลยี Quantum Dot นะครับคือพอเขาใช้หลอด backlight แบบ Mini LED เนี่ยคือหลอดไฟของเขานะครับจะมีขนาดที่เล็กมากนะครับจึงสามารถที่จะทำระดับ Local Dimming เนี่ยได้ดีนะอย่างรุ่นนี้นะครับเขาทำ Local Dimming ได้ 512 โซนครับความสว่างเนี่ยยังถือว่าสูงมากเลยนะจึงเป็นทีวีนะครับที่เหมาะที่จะเอาไปวางไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับเพราะสามารถที่จะสู้แสงกับแสงสว่างจากภายนอกเนี่ยที่ส่องเข้ามาได้ครับรวมไปถึงนะเขายังรองรับ HDR ที่หลากหลายด้วยครับได้ทั้ง Dolby Vision HDR10 Plus นะครับรวมไปถึง IMAX Enhanced เนี่ยก็รองรับด้วยครับ และจากที่ทางทีมงานนะครับได้ลองใช้เครื่องมือวัดดูนะรุ่นนี้นะครับมีความสว่างสูงสุดนะอยู่ที่ราว 1,050 นิต ขอบเขตสีนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณ 93% ของมาตรฐาน DCI P3 ครับ ซึ่งส่วนผสมนะครับของการทำ dimming การแสดงสีสันต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีชิป AI PQ Processor นะครับในการจัดสรรอยู่เบื้องหลัง นี่ถ้าเกิดว่าเรามาลองดูภาพจากเรื่อง The Flash นะครับเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะแสดงศักยภาพของ TCL 65 QM8B เนี่ยได้อย่างค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันมีฉากที่แสดงทั้งสีสันนะครับความสว่างแล้วก็ระดับสีดำเนี่ยในเรื่องเดียว เป็นยังไงครับ ภาพสวยใช่ไหมครับทุกคน และจากที่ผมได้ลองดูนะครับสไตล์ภาพของรุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างเปิดนะแล้วก็สีสันนะครับถือว่าสดอิ่มพอประมาณเลย มุมมองการรับชมที่ดีที่สุดนะครับก็คือมุมตรงครับ ส่วนมุมมองด้านข้างนะครับจะถือว่าเป็นรองจากมุมตรงเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ส่วนโหมดภาพอัตโนมัติของรุ่นนี้นะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคอนเทนต์ที่เรารับชมครับ อย่างผมขอยกตัวอย่างจาก HDR แบบ Dolby Vision นะครับที่เรามีโอกาสได้รับชมบ่อยที่สุดแล้วกันนะครับ โหมดที่เขามีให้เลือกเนี่ยก็จะมีอย่างพวก Dolby Vision Bright Dolby Vision Dark แล้วก็ Dolby Vision IQ ครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับทั้ง2โหมดเนี่ยให้โทนภาพที่ใกล้เคียงกันครับ แต่ว่า Dolby Vision Bright เนี่ยความสว่างนะครับจะสูงกว่าจึงเหมาะกับการดูตอนกลางวันครับ ส่วน Dolby Vision Dark นะครับความสว่างเนี่ยจะ drop ลงมานะ แล้วก็เขาเนี่ยจะปิดฟีเจอร์ motion นะครับหรือว่าตัวช่วยภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเนี่ยภาพไม่ลื่นเท่า Dolby Vision Bright นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะ ส่วนระดับ motion นะครับที่ผมลองดูแล้วเหมาะสมเนี่ยก็คือปรับ Blur Reduction นะครับสักระดับ 6 Jitter Reduction เนี่ยสักระดับ 5 ครับ ในการ upscale ภาพนะครับของทีวีในยุคนี้เนี่ยผมถือว่าทำได้สบายแบบหายห่วงเลยนะครับ ลองดูจากเรื่องนี้นะ เรื่องแม่หยัวนะครับนี่ลองดูครับนี่ความละเอียด Full HD นะครับเราทุกคนลองมาดูภาพนะครับว่าเป็นยังไง นี่ คมชัดนะครับ ถือว่าแบบใกล้เคียง 4K แบบมาก ๆ เลยครับ คือเป็นรองกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับ ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นเกมไม่สนุกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขารองรับ VRR อย่าง AMD FreeSync Premium Pro ด้วยครับ ส่วนสัญญาณภาพนะครับเขาก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 4K 144 Hz นะครับที่ช่อง HDMI 1 นะ ช่องอื่นเนี่ยสัญญาณภาพจะไม่ได้สุดเท่าช่องนี้นะครับ แน่นอนครับว่าตัวช่วยเรื่องการเล่นเกมเนี่ยจะต้องมีครับ นี่ครับหน้าตาเมนูเกมบาร์เดี๋ยวผมเรียกขึ้นมาให้ดูนะ มีคนถามนะครับคนคอมเมนต์ว่าเอ๊ะไอ Game Bar เนี่ยมันเรียกขึ้นมายังไงนะครับนี่ครับ กดปุ่มนะ3ขีดนะครับตรงนี้นะค้างเอาไว้ครับก็จะมี Game Bar ตรงนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วครับ หน้าตา Game Bar ของเขาเนี่ยที่ด้านบนนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับของสัญญาณนะไม่ว่าจะเป็น Game Console นะครับที่เราเชื่อมต่ออยู่ FPS เท่าไหร่นะครับพวก HDR ALM นะครับแล้วก็ VRR เนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มาเช็คสัญญาณจากตรงนี้ได้ครับส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมนะครับอย่างเมนูแรกเนี่ย Aiming Aid นะครับก็คือตัวเป้าเล็งจำลองนะครับอันที่2เนี่ยก็คือ High Frame Rate นะครับก็จะใช้ได้เฉพาะกับบางหน้าจอเท่านั้นอย่างรุ่นนี้เนี่ยรองรับนะครับอันที่3นะครับคือเป็นโหมดภาพในการเล่นเกมอันที่4นะครับก็คือตัว Shadow Enhance นะครับหรือก็คือตัวเพิ่มความสว่างนะครับในฉากมืดนะทำให้เราเห็นไอเทมนะครับเห็นศัตรูในที่มืดเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ ด้านค่า Input Lag นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ต่ำมากๆเลยครับอยู่ที่4 millisec เท่านั้นนะครับในสัญญาณแบบ144 Hz ลำโพงของ 65 QM8B นะครับจะมีกำลังขับรวมเนี่ยอยู่ที่ 30 วัตต์ครับสามารถที่จะถอดรหัสเสียงแบบ Dolby Atmos ได้นะครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะจำลองเสียงแบบ DTS Virtual X ได้ด้วยครับและจากที่ผมได้ลองฟังเสียงของรุ่นนี้มาพักใหญ่นะครับผมก็จับได้ว่าเสียงของรุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างเคลียร์ใสนะครับเบสเนี่ยมีพอให้ได้ยินแบบกล้อมแกล้มนะครับสไตล์เสียงของแต่ละโหมดเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเราสามารถที่จะเลือกฟังตามที่ชอบเนี่ยได้เลยครับ
Cause we are queens and kings. 손을 더 높이 모일수록 아름답게
ระบบปฏิบัติการนะครับที่รุ่นนี้ใช้เนี่ยก็จะเป็น Google TV เวอร์ชัน12 ครับการตอบสนองนะครับตอนที่เลื่อนเมนูเข้าแอปออกแอปเนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้เลยนะครับรวมไปถึงนะแอปพลิเคชันที่เขามีให้ดาวน์โหลดเนี่ยก็มีมากเป็นหมื่นแอปเลยนะครับโดยเฉพาะพวกแอปสตรีมมิ่งเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยอย่างตอนนี้เนี่ยผมนะครับเนี่ยดาวน์โหลดติดตั้งนะครับมาไว้เพียบเต็มไปหมดเลยนะอย่างพวก Netflix YouTube Amazon Prime Video นะครับ Disney Plus Apple TV เนี่ยมีหมดเลยนะครับใครที่สมัครสมาชิกพวกนี้ครบเนี่ยรับรองนะสิ้นเดือนจ่ายกระเป๋าฉีกแน่นอนครับรุ่นนี้เขามี Google Assistant เนี่ยมาให้ด้วยครับรองรับการสั่งงานทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับเราจะสั่งผ่านตัวรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับหรือว่าจะคุยกับทีวีโดยตรงเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะครับขอวางรีโมทไว้ก่อนนะครับ Hey Google ประเทศไทยมีประชากรกี่คน
ไทยมีประชากร 71,801,289 คน
ถือว่าข้อมูลนะครับค่อนข้างตรงเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักหนึ่งคำสั่งนะครับ Hey Google 10,000 บาทเท่ากับกี่หยวน
10,000 บาท เท่ากับประมาณ 2,800 หยวน
ใครจะแลกเงินนะครับก็มาเช็คตรงนี้ก่อนได้ การแชร์ภาพจากสมาร์ทโฟนนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับอย่างผมเนี่ยใช้ iPhone นะครับก็กด AirPlay นะครับโยนขึ้นไปได้เลย สำหรับราคาของ TCL Series QM8B นะครับขนาด 65 นิ้วเนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ 21,890 บาท ส่วน 55 นิ้วนะครับอยู่ที่ 16,790 บาท รับประกัน 3 ปี แน่นอนว่าราคาขายจริงนะครับก็จะเพลาลงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับลองไปหาดูกันได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ TCL 65 QM8B ครับน่าจะเป็น 4K Quantum Dot Mini LED TV นะครับที่คุ้มที่สุดในตลาดในเวลานี้แล้วครับส่วนใครนะครับที่มีคำถามในใจว่ารุ่นนี้นะครับกับตัว C755 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็ต้องขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันครับคือสเปคโดยรวมเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครมองทีวีไซส์ใหญ่นะครับเกินกว่า 65 นิ้วขึ้นไป หรือว่าเล็กกว่า 55 นิ้วลงมาเนี่ยก็จะต้องมองเป็นตัว C755 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเน้น 55 นิ้วกับ 65 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าตัว QM8B เนี่ยตอบโจทย์มากกว่าครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับพร้อมกับ Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ